สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารเช่นเดิมนะคะ อ่ะเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนกันไปในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีหนึ่งหลักนะคะ ก็ได้เรียนไปทั้งการหารสั้นแล้วก็การหารยาวนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสองหลักนะคะ อาจจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันในจุดประสงค์ก่อนเลยนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสองหลักนะคะ ก็คือเข้าใจขั้นตอนการหารที่ตัวหารมีสองหลักด้วยวิธีการหารยาวนะคะอ่ะแล้วก็เราจะหาคำตอบของโจทย์การหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบนะคะอ่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีสองแบบนะคะ ก็คือตัวหารเป็นพหุคูณของสิบกับตัวหารที่มีสองหลักนะคะ ที่เป็นจำนวนสองหลักทั่วไปนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะเรียนในเรื่องของตัวหารที่เป็นพหุคูณของสิบก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสองหลักที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือ ที่ตัวหารเนี่ยเป็นพหุคูณของสิบนะคะอ่ะจำได้ไหมคะว่าพหุคูณของสิบคืออะไรนะคะอ่ะมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะคำว่าพหุคูณเนี่ยจะหมายถึงหลายเท่านะคะ หรือจำนวนเท่าของจำนวนนับนั้นๆนะคะ ฉะนั้นนะคะพหุคูณของสิบเนี่ยก็จะหมายถึงจำนวนเหล่านี้นะคะ ก็จะมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะเพิ่มทีละสิบนะคะ
อย่างเช่น ยี่สิบ นะคะ ก็คือ สิบ เท่าของ สอง หรือว่า สี่สิบ นะคะ ก็จะเป็น สิบ เท่าของ สี่ นั่นเองค่ะ
อ่าวันนี้นักเรียนก็จะได้เจอโจทย์นะคะที่เป็นจำนวนเหล่านี้นะคะ หรือครูจะเรียกว่าจำนวนเต็มสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการหารนะคะที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบนะคะ จะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ อ่ะมาดูกันในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เก้าร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ นะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เก้าร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ นะคะ เราก็นำมาเขียนนะคะ ให้อยู่ในรูปของการหารยาวนะคะ อ่ะถามว่าเราจะหารสั้นได้ไหมนะคะ ถ้า ตัวหารมีสองหลักนะคะ นักเรียนก็สามารถหารสั้นได้เช่นกันนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ตัวเลขมันมีสองหลักเนาะ ก็จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะคะ เราก็จะใช้เป็นวิธีการหารยาวแทนนะคะในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เก้าร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ หลักการก็จะเหมือนเดิมนะคะ ในการหารยาวปกติเลย เราจะเริ่มหารตั้งแต่หลักแรกทางด้านซ้ายมือสุดก่อนเสมอนะคะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องให้ตัวตั้งนะคะ มากกว่าตัวหาร อ่ะเรามาดูนะคะว่าตัวแรกเนี่ยเป็นเลขเก้านะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเก้าเนี่ย มันน้อยกว่าเจ็ดสิบใช่ไหมคะ เราก็จะขยับไปนะคะ มองเป็นสองหลัก เมื่อมองเป็นสองหลักก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเก้าสิบเอ็ดเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบแล้วเนาะ ก็สามารถหารได้แล้วนะคะ อ่ะสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือหาว่า เจ็ดสิบนะคะ คูณอะไรนะคะ แล้วได้ใกล้เคียงกับ เก้าสิบเอ็ดนะคะ อ่ะนักเรียนท่องแม่เจ็ดได้ใช่ไหมคะ ให้เรียนใช้วิธีการท่องแม่เจ็ดเอานะคะ อ่ะเราจะมาดูนะคะว่าเจ็ดสิบคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเจ็ดสิบนะคะ
โดยการนำหนึ่งคูณกับเจ็ดนะคะ ได้เจ็ดแล้วก็เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวนะคะ เท่ากับเจ็ดสิบ
ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเจ็ดสิบคูณสองเราจะนำสองไปคูณเจ็ดนะคะ ได้สิบสี่เสร็จแล้วเติมศูนย์หนึ่งตัว อ่ะจะเห็นว่าถ้าเป็นเจ็ดสิบคูณสองนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยมันก็จะเกินเก้าสิบเอ็ดนะคะ ดังนั้นเราจะไม่เลือกนะคะ สิ่งที่เราจะเลือกก็คือ เจ็ดสิบคูณหนึ่งนะคะ เท่ากับเจ็ดสิบนะคะ เราจะนำเลขหนึ่งนะคะ ไปเติมนะคะ ด้านบนนี้ เติมให้ตรงกับเลขอะไรคะ เติมให้ตรงกับเลขหนึ่งนะคะ เติมให้ตรงกับเลขหนึ่งในหลักสิบแบบนี้นะคะ จากนั้นนำเจ็ดสิบนะคะ มาเขียนไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนำไปลบกับเก้าสิบเอ็ด อ่ะเมื่อลบกันนะคะหนึ่งลบด้วยศูนย์เหลือ หนึ่ง ต่อไปนะคะเก้าลบด้วยเจ็ดก็จะเหลือสองนะคะ ตอนนี้กลายเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องดึงศูนย์ลงมานะคะ ดึงศูนย์ลงมาก็จะกลายเป็นสองร้อยสิบนะคะ สองร้อยสิบ ต่อไปนักเรียนก็ต้องหาว่าเจ็ดสิบคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับสองร้อยสิบนะคะ ซึ่งเราทราบแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้ที่เขียนไว้นะคะว่าเจ็ดสิบคูณกับสองได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเจ็ดสิบคูณสามนะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ นำสามคูณเจ็ดนะคะ ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด เติมศูนย์ หนึ่งตัวนะคะ ได้เท่ากับสองร้อยสิบพอดีเลยนะคะ ดังนั้น เราจะใช้เป็นเจ็ดสิบคูณสามนะคะ นำสามไปเติมให้ตรงกับเลขศูนย์ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใส่สองร้อยสิบลงไปด้านล่างนะคะ เมื่อลบกันนะคะ ตัวเลขเหมือนกันลบกันเหลือศูนย์นะคะ ดังนั้นในข้อนี้เนี่ย ก็จะเป็นการหารที่ลงตัวนะคะ ไม่มีเศษ คำตอบของเราก็จะได้เท่ากับสิบสามนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ ขั้นต่อไปคืออะไรคะ ขั้นต่อไปก็คือนำไปตรวจคำตอบนะคะ ในการตรวจคำตอบนะคะ ในข้อนี้เนี่ย เก้าร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ เท่ากับ สิบสาม นะคะ เป็นการหารที่ลงตัว ไม่มีเศษนะคะ ถ้าไม่มีเศษเราก็จะนำตัวหารนะคะ ไปคูณกับผลหารได้เลยนะคะ ถ้าได้คำตอบเท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็จะถูกต้องนะคะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของตัวหารนะคะ ตัวหารก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ คูณด้วยผลหาร ผลหารก็คือ สิบสาม นะคะ เมื่อคูณกันแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อะลองมาทดกันดูนะคะ ครูก็จะนำเป็น สิบสาม คูณกับ เจ็ด นะคะ ครูจะเก็บศูนย์ไว้ในใจนะ นำ เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด สอง เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด บวก สอง เป็น เก้า ใส่ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนะคะ ที่เราเก็บไว้ อ่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น เก้าร้อยสิบ นะคะ ซึ่ง เก้าร้อยสิบ มันไปตรงกับ ตรงกับอะไรคะ ตรงกับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบของเรานะคะ ที่เราหาผลหารได้เท่ากับ สิบสาม เนี่ย ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ครูจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการหารนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จะใช้ได้ในกรณีที่ตัวตั้งนะคะ ลงท้ายด้วยศูนย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหารเนี่ยต้องเป็นพหุคูณของสิบนะ อ่ะ อย่างในหน้านี้นะคะ ตัวตั้งก็จะลงท้ายด้วยศูนย์หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบทั้งหมดนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มดูกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ นะคะ เทคนิคก็คือให้นักเรียนเนี่ยเก็บศูนย์เอาไว้นะคะ หรือตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ให้ดูว่าตัวหารกับตัวตั้งนะคะ มีศูนย์กี่ตัว ในข้อนี้มีศูนย์หนึ่งตัวเหมือนกัน เราตัดทิ้งออกไปอย่างละตัวนะคะ ตัดทิ้งออกไปอย่างละตัว ในข้อนี้เนี่ยก็จะเหลือเป็น ห้าสิบสี่ หารด้วย หก นะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนได้เท่านี้แล้วนะคะ ก็แล้วแต่นักเรียนเลยว่าจะคิดแบบไหนนะคะ จะนำไปหารยาวก็ได้นะคะ หรือจะนำไปหารสั้นก็ได้นะคะ หรือจะมองว่า หก คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ก็ได้นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะไวมากๆนะคะ เพราะว่าเราก็ท่องสูตรคูณกันได้อยู่แล้วเนาะ อ่ะ ซึ่ง หก คูณอะไรได้ ห้าสิบสี่ หก คูณ เก้า นะคะ หก คูณ เก้า ได้ ห้าสิบสี่ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ นะคะ นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าได้เท่ากับ เก้า นะคะ อ่ะ ไม่เชื่อก็ลองไปคิดดูได้นะคะ ว่าตรงหรือเปล่านะคะ อ่ะต่อไปในข้อที่สองนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ หารด้วยห้าสิบนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ หารด้วยห้าสิบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำการ เก็บศูนย์เอาไว้นะคะ เก็บไปเลย อ่ะไม่ต้องมองมันแล้วเนาะ อ่ะในข้อนี้มันก็จะเหลือเป็น แปดสิบเก้านะคะ หารด้วยห้า อ่ะซึ่งในข้อนี้เนี่ยมันหารไม่ลงตัวแน่ๆนะคะ เพราะว่าไม่มีจำนวนอะไรนะคะที่คูณกับห้าแล้วได้เท่ากับแปดสิบเก้านะคะ ไม่มี ฉะนั้นในข้อนี้นักเรียนจะต้องนำไปหารนะคะ หารสั้นก็ได้เนาะ อ่ะ ห้าคูณอะไรได้แปดนะคะ ก็จะได้เป็นห้าคูณหนึ่งได้ห้านะคะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เอ่อ เหลือเศษสามนะคะ ต่อไปห้าคูณอะไรได้สามสิบเก้านะคะ ก็จะได้เป็นห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า ห้าคูณแปดได้สี่สิบเกินนะคะ เราจะใช้เป็นเจ็ด อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดนะคะ อ่ะ แล้วก็สามสิบห้านำไปลบสามสิบเก้าเนี่ย ก็จะได้เป็นเศษสี่ อ่ะ ฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้ แปดร้อยเก้าสิบ หารด้วยห้าสิบนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สิบเจ็ด เศษสี่ ต่อไปนะคะ ใน ข้อที่สามนะคะ แปดพันหนึ่งร้อย หารด้วยเก้าสิบนะคะ อ่ะ ในข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวตั้งเนี่ยมีศูนย์สองตัว ตัวหารมีศูนย์แค่หนึ่งตัวนะคะ ถ้านักเรียนเจอศูนย์หนึ่งตัว นักเรียนก็ตัดออกเป็นหนึ่งตัว เป็นคู่ๆไปนะคะ แบบนี้ อ่ะ ฉะนั้นมันก็จะเหลือเป็น แปดร้อยสิบ หารด้วยเก้านะคะ อ่ะ ทีนี้ มันก็สามารถที่จะตัดได้อีกนะคะ แต่ว่าในการตัดรอบนี้ให้นักเรียนดูว่าเหลือกี่ตัวนะคะ เหลือศูนย์หนึ่งตัว นำศูนย์มาใส่รอได้เลยนะคะ นำศูนย์มาใส่รอได้เลย จากนั้นก็ตัดทิ้งไปนะคะ นำมาใส่ก่อนแล้วค่อยตัดทิ้งไป จากนั้นข้อนี้ก็จะเหลือเป็น แปดสิบเอ็ด หารด้วยเก้านะคะ เหลือเป็น แปดสิบเอ็ด หารด้วยเก้า ให้นักเรียน มองว่า เก้า คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด นะคะ เก้า คูณอะไรได้ แปดสิบเอ็ด คะ เก้า คูณเก้า นะคะ เก้า คูณเก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ นะคะ ถามว่าถ้าคิดแบบนี้แล้วตรวจสอบคำตอบได้ไหมนะคะ ก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการนำตัวหารนะคะ กับผลหารไปคูณกันเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นในข้อนี้ก็จะนำ เก้า คูณกับ เก้า นะคะ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด นะคะ เจอศูนย์สองตัวนะคะ ก็เติมศูนย์ลงไปสองตัว อ่ะ ฉะนั้นนะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยก็เท่ากับตัวตั้งนะคะ เท่ากัน ดังนั้นคำตอบของเราก็จะถูกต้องแล้วนะ อ่ะ เก้าสิบ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปนะคะ อ่า สามพันหกร้อย หารด้วย สามสิบ นะคะ อ่ะ ตรงนี้มีศูนย์ หนึ่งตัว ตัดทิ้งคู่กันนะคะ ตัดเป็นคู่นะคะ ต่อไปเหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ตัวนี้ทำยังไงคะ นำมาใส่ไว้นะคะ นำมาใส่ไว้ตรงนี้ นำมาใส่ไว้ที่คำตอบนะคะ จากนั้นค่อยตัดมันทิ้งไป ก็จะเหลือเป็น สามสิบหก หารด้วยสามนะคะ นักเรียนสามารถท่องแม่สามก็ได้นะคะ สามคูณอะไรได้ สามสิบหก นะคะ หรือนักเรียนจะนำไปหารทีละตัวก็ได้นะคะ นำไปหารทีละหลัก สาม หารสาม ได้เท่าไหร่คะ สาม หารสาม ได้หนึ่ง สาม หารหก ได้สองนะคะ เราจะเติม สิบสอง ไว้หน้าเลขศูนย์แบบนี้ คำตอบของเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นคำตอบของ สามพันหกร้อย หารด้วย สามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ลองตรวจคำตอบดูก็ได้นะคะ ก็จะนำ สาม คูณกับ สิบสอง นะคะ สาม คูณ สิบสอง ได้ สามสิบหก นะคะ เจอ ศูนย์ สอง ตัวนะคะ เติมลงไป อ่ะ คำตอบก็จะเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูในตัวอย่างที่สอง ในตัวอย่างที่สองนะคะ จะแตกต่างกับในตัวอย่างที่หนึ่งกับในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะว่าในข้อนี้เนี่ย ตัวท้ายเนี่ยจะไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วนะคะ แต่ว่าตัวหารยังเป็นพหุคูณของสิบเหมือนเดิมนะ อ่ะ มาเริ่มดูกันนะคะ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย เก้าสิบ นะคะ ในหลักแรกหารไม่ได้แน่ๆนะคะ แปด ขยับไปนะคะ สองหลักก็จะเป็น แปดสิบหก ซึ่ง แปดสิบหก ก็ยังน้อยกว่า เก้าสิบ นะ ก็ยังไม่ได้นะคะ ขยับไปอีกเป็น แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะ ได้แน่ๆแล้วเนาะ เพราะว่า สาม หลักมากกว่า สอง หลักอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหาว่า เก้าสิบ นะคะ คูณกับอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับ แปดร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเราทราบอยู่แล้วเนาะว่า เก้าสิบ คูณ สิบ ได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบ คูณกับ สิบ นะคะ จะได้เท่ากับ เก้าร้อย นะคะ เก้า คูณ หนึ่ง ได้ เก้า เนาะ แล้วก็เติม ศูนย์ ลงไปนะคะ สอง ตัว ก็จะได้เป็น เก้าร้อย นะคะ ฉะนั้นการที่เราจะหาว่า เก้าสิบ คูณอะไรให้ได้ใกล้เคียงกับ แปดร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะต้องน้อยกว่า สิบ แน่ๆนะคะ อ่ะ ถ้าลองเป็น เก้าสิบ คูณกับ เก้า ดูนะคะ เก้าสิบ คูณ เก้า ก็คือนำ เก้า คูณกับ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด นะคะ เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัว ก็จะเป็น แปดร้อยสิบ นะคะ อ่ะ ซึ่งเราก็จะพบว่าถ้าเรานำเลขที่น้อยกว่า เก้า ก็คือ แปด นะคะ ไปคูณ ตัวเลขมันก็จะน้อยลงเนาะ ฉะนั้นเราก็จะหยุดแค่ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกอันนี้เลยนะคะ ก็คือ เก้าสิบ คูณ เก้า เท่ากับ แปดร้อยสิบ ก็นำ เก้า นะคะ ไปใส่ไว้ด้านบนนะคะ ให้ตรงกับเลขอะไรเอ่ย ให้ตรงกับเลข สี่ นะคะ เพราะว่าเราหยุดไว้ที่ สาม หลักเนาะ หยุดที่ตรงเลข สี่ เราก็ต้องเติมให้ตรงกับเลข สี่ นะคะ ก็คือเติม เก้า ลงไป อ่าแล้วก็นำแปดร้อยสิบนะคะมาเติมด้านล่าง แล้วก็นำมาลบกัน สี่ลบศูนย์ได้ สี่ แล้วก็หกลบหนึ่งได้ห้านะคะ แปดลบแปดเหลือศูนย์นะคะ จากนั้นดึงเก้าลงมา อ่ะก็จะได้เป็นห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้าเราก็ต้องไปหาว่าเก้าสิบนะคะ คูณกับอะไรแล้วได้ใกล้เคียงกับห้าร้อยสี่สิบเก้า อ่ะก็ใช้วิธีการท่องแม่เก้าเอาเนาะ อ่ะเราก็จะมองว่าเก้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับห้าสิบสี่นะคะเก้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับห้าสิบสี่ก็คือจะมีตรงๆเลยเนาะก็คือเก้าคูณหกนะคะเก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่นะคะฉะนั้นครูจะใช้เป็นเก้าสิบคูณหกนะคะคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบ นะคะอ่ะก็จะหยุดที่ตรงนี้เลยนะหยุดที่เก้าสิบคูณหกเท่ากับห้าร้อยสี่สิบนะคะนำหกไปเติมที่ด้านบนนะคะให้ตรงกับเลขเก้า แล้วก็ใส่ห้าร้อยสี่สิบด้านล่างนะคะนำไปลบกันเหลือเก้า อ่ะในข้อนี้ก็จะเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะคะมีเศษก็คือเก้าคำตอบของเราก็จะได้เป็นเก้าสิบหกเศษเก้า อ่ะเมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะว่าผลหารของ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า หารด้วย เก้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบหก เศษเก้านะคะนำมาตรวจสอบคำตอบนะคะในข้อนี้มีเศษอย่าลืมนำเศษไปบวกนะคะตัวหารคือ เก้าสิบ คูณด้วยผลหารคือ เก้าสิบหก นะคะแล้วก็บวกด้วยเก้า อ่ะลองมาคิดคำนวณดูนะคะครูก็จะใช้เป็น เก้าสิบหก คูณเก้านะคะเก็บศูนย์ไว้ในใจเนาะ อ่ะเก้าคูณหกได้ห้าสิบสี่นะคะใส่สี่ทดห้า เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดบวกห้าเป็นแปดสิบหกนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่ศูนย์ อ่ะในวงเล็บเนี่ยจะได้ แปดพันหกร้อยสี่สิบ นะคะจากนั้นอย่าลืมนำไปบวกกับเก้านะคะดังนั้นในข้อนี้นะคะคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะคะ อ่ะเมื่อเรามาดูแล้วนะคะพบว่าอะไรคะ คำตอบที่เราได้กับ ตัวตั้งนะคะมีค่าเท่ากันนะคะถ้ามีค่าเท่ากันผลหารที่เราได้ในข้อนี้ก็คือเก้าสิบหกเศษเก้านะคะก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบนะคะ ในวันนี้นะคะการหารที่ตัวหารเป็นพหุคูณของสิบเนี่ยก็จะมีหลักการหารนะคะเหมือนการหารทั่วไปเลยนะคะซึ่งวันนี้ครูใช้วิธีการหารยาวเนาะอ่าเราก็จะเริ่มหารนะคะไปทีละหลักนะคะโดยเริ่มจากทางด้านซ้ายมือสุดก่อนเสมอนะคะแล้วก็หารในหลักถัดไปทางขวามือเรื่อยๆนะคะส่วนวิธีการตรวจสอบคำตอบเนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะคะถ้าหารลงตัวเนี่ยเราก็จะนำตัวหารไปคูณกับผลหารนะคะถ้าคำตอบได้เท่ากับตัวตั้งก็จะถูกต้อง ส่วนถ้าหารที่ไม่ลงตัวนะคะ ก็จะนำตัวหารคูณกับผลหาร แล้วก็นำไปบวกกับเศษนะคะ จากนั้นถ้าคำตอบเท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็จะถูกต้อง อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ครูก็ได้ เพิ่มเติมนะคะ เทคนิคการหารนะคะสำหรับตัวตั้งที่ลงท้ายด้วยศูนย์กับตัวหารที่เป็นพหุคูณของสิบนะคะ ว่าเรามีวิธีนะคะที่จะหารได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะลองกลับไปฝึกฝนดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะมีเกมให้เล่นนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจในบทเรียนนะคะ ก็ไปดูต่อกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเกมฝึกการหารเร็วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยหาผลหารในแต่ละข้อนะคะ ภายในเวลา สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโจทย์ที่ให้เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่ตัวตั้งนะคะ ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วก็ตัวหารนะคะ เป็นพหุคูณของสิบนะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถใช้เทคนิคที่ครูสอนไปเมื่อต้นคลิปได้นะคะะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลย สองร้อยสิบ หารด้วย เจ็ดสิบ เท่ากับ สาม นะคะ อ่ะ เราก็ทำการตัดศูนย์ไปเลยนะคะ แล้วก็หาว่า เจ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คำตอบก็คือ สาม นั่นเอง ในข้อที่สองนะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ เฉลยนะคะ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ นะคะ จะได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ ถ้าเราตัดศูนย์ออกไปนะคะ สองตัว ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ หารด้วย สอง นะคะ เราก็จะหาว่า สอง คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ นะคะ คำตอบก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปในข้อที่สาม สี่พันแปดร้อย หารด้วย สิบ เท่ากับเท่าไหร่ หมดเวลานะคะ เฉลย สี่พันแปดร้อย หารด้วย สิบ นะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะ ตอบ สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ โดยที่เรานะคะ ตัดศูนย์ออกไปนะคะ อย่างละตัวนะคะ ก็จะเหลือเป็น สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย หนึ่ง นะคะ จำนวนใดๆหารด้วย หนึ่ง ก็จะได้คำตอบเท่าเดิมนะคะ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเอง ข้อที่สี่นะคะ สี่หมื่นห้าพัน หารด้วย เก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เฉลยนะคะ สี่หมื่นห้าพัน หารด้วย เก้าสิบ นะคะ ตัดศูนย์ออกไปนะคะ ตัดศูนย์ออกไป จะเหลือเป็น สี่พันห้าร้อย หารด้วย เก้า นะคะ เก้าคูณอะไรได้ สี่สิบห้า นะคะ เก้าคูณห้า นะคะ ได้ สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เติมศูนย์ลงไป สอง ตัวนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าร้อย นะคะ อ่ะ ในข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า สามหมื่นเก้าพัน หารด้วย สามสิบ นะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ สามหมื่นเก้าพัน หารด้วย สามสิบ เนี่ย เราก็จะตัดศูนย์ไปอย่างละตัวใช่ไหมคะ เหลือ สามพันเก้าร้อย หารด้วย สาม นะคะ สามพันเก้าร้อย หารด้วย สาม สาม คูณอะไรได้ สามสิบเก้า นะคะ สาม คูณหนึ่ง ได้ สาม สาม คูณสาม ได้ เก้า นะคะ เป็น สิบสาม เติมศูนย์ลงไป สอง ตัวนะคะ ฉะนั้นคำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ การหารเร็วนะคะ ก็ อ่า ห้าข้อนะคะ ก็ไม่ได้ยากไป ไม่ได้ง่ายไปนะคะ สำหรับ สิบ วินาทีมีใครทำทันแล้วถูกทุกข้อไหมคะนักเรียน อ่ะ มีใครได้เต็มไหมคะ ถ้าได้เต็มนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังคิดไม่ทันหรือว่ายังคิดไม่ถูกนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดไม่ทันยิ่งไม่เป็นไรเลยนะคะ เราค่อยๆฝึกฝนกันได้นะคะ ส่วนที่ใครยังคิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจนะคะ ลองกลับไปดูคลิปใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองทำใหม่นะคะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ทักมาถามครูได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ไม่มีการบ้านแล้วเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ